ตอนนี้อยู่กับช่อง VoiceVaFamily
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
White and Space บางแสนค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันเด็ก
ระบายสี Bearbrick ครับ
ๆระบายสี Bearbrick เหรอเอ๊ะเหมือนเราเคยระบายยัง
เคยแล้ว
แต่ระบายเราระบายตัวแค่ไหน แต่วันนี้จะระบายตัวแค่ไหน โอเคถ้าพร้อมแล้วเราตามไปดูเลยอยู่ข้างบนทุกคนนี่เดินมาดูกันเลย อยู่ชั้น2นะ
เราจะไปทำ Bearbrick กันเลยนะคะ
ยินดีต้อนรับครับ เข้ามาดูเข้ามาดู โอ้โห คนเยอะมากทุกคนสวัสดีครับ เปลี่ยนผ้ากันเปื้อนก่อนทุกคน ไปว่า
A few moments later.
เอาไซส์ไหนคะ เอาแบบไหนคะ ตัวไหนคะเลือก เฮ้ยตัวไหน
เอาตัวนี้เหรอ
<laughs> เราจะเอาตัวไหนคะ
ตัวใหญ่เท่าไหร่
ตัวนี้ 2,990 ค่ะลูกค้า
แล้วเนี่ยมีกระต่าย
1,990 ค่ะลูกค้า
แล้วคันไซส์นี้
ตัวนี้ 1,390 ค่ะ แล้วก็อันนี้ 890 นะคะ
เราจะตัวไหน
เอวาเลือก
เอาแบบบิกไหมนี่
เอวาอยากได้ตัวไหน
โอเคเราซื้อครบ 2,000 นะครับเราจะได้หมุนวงล้อนะครับอันไหนดีสุดบิงโกใช่ไหมครับบิงโกมาลุ้นกันว่าพอตามจะได้บิงโกหรือเปล่านะ เอาแล้ว นิดเดียวได้
จะได้เป็นเซตพวงกุญแจนะคะ
พวงกุญแจนี่แบบนี้เลยแบบนี้เลย
ใช่
แบบนี้เลย
อันนี้
อีกนิดเดียว
จะได้พวงกุญแจทั้งหมด 3 รายการเลยนะคะ
โอ้โห
แล้วก็จะได้สีทั้งหมด 4 ขวด จะจัดเซตให้กลับไปทำที่บ้านนะคะ
นี่ระหว่างให้พี่เขาเซตอุปกรณ์ให้แล้วให้น้องเอวาเลือกสีกันดีกว่าสีชมพู ชมพูนี้ดีกว่าบานเย็นสีทอง ได้เกียรติแล้ว ได้6อันแล้วโอเคพี่ไว้เลือกอีก6สีของพี่ไว้ โอเคสีฟ้านะฮะ
ตัวนี้ดีกว่า
โอเคได้อันละอีก2สี เขียวอีกอันนึง
ครบแล้วนะ
ครบแล้วเหรอโอเคครบแล้วทุกคน
Okay.
ขออนุญาตแนะนำทาสีหมีนะคะน้องหมีเราจะเริ่มทาจากด้านหลังค่ะเราจะเว้นหูไว้ลำดับสุดท้ายเพื่อว่าที่จะพลิกน้องกลับไปอะค่ะแล้วก็พู่กันเราจะใช้แบบว่าตามซอกแขนตามคอค่ะมันจะแบบสีไปไม่ถึงใช่ค่ะสีมันจะตกมาตรงนี้ลูกค้าสามารถตักขึ้นมาทาได้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น
สีไม่ถึง
glitter ทางร้านให้ฟรีค่ะแล้วก็ จะมีเป็น glitter สีส้มอะค่ะ แล้วก็ส่วนพวงกุญแจนะคะ ลูกค้าก็ทาในนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะนำน้องมาเทตรงนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้พวงกุญแจเป็นเส้นตรง ลูกค้าก็เทลงจากข้างบนลงไปข้างล่าง ถ้าอยากได้เป็นแนวนอนลูกค้าก็วางค่ะ แล้วก็เทได้เลยค่ะ
อ๋อวาง
ค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็เรียกพนักงานได้เลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ น้องเอวาโอ้โหนี่เริ่มจากสีเหมือนเสื้อตัวเองเลย เอาสีอะไรสองสีก่อนใช่ไหม ผสมหมดเลยเหรอ อ๋อสองสีสามสีอันแล้วก็สีอะไรคะ นมชมพู ใช่ไหมใช่นมชมพูอ่ะ สีครีม นี่มีสีม่วงเป็นพื้นแน่เลยเนี่ย อุ้ย มีรูปหัวใจทุกคนมาดูในแก้วเป็นรูปหัวใจ
Okay.
จากคนน่ะ
นี่เอวา โอ้ เอเลย โอ้เอาหัวก็ได้แต่ว่าเราเอาหูไปทำทีหลังนะหู เดี๋ยวดูมาดูทางฝั่งของพี่ไว้บ้างทุกคนตอนนี้ก็กำลัง ทำเป็น โทนสีฟ้านะครับของพี่ไว้นะฮะตัวของน้องเอวาเป็นกระปุกออมสินด้วยนะนี่ สีหมดก็เติมครับผม พี่ไว้จะเริ่มละเลงแล้วฮะ เอาจากหัวนะหรือว่ายังไงตัวตื่นเต้นแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้โคตรสวย เฮ้ยเนี่ยแหละสวยนี่โทนน้องเอวาของพี่ไว้นี่เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงนี่เรารู้เห็นถึงความแตกต่างกันนะ ของผู้ชายจะออกเป็นไงเข้มๆใช่ไหมแต่ของน้องเอวาจะเป็นสีชมพูหวานแหววเลยทุกคนสีทองมาแล้วสีทองมาแล้ว ตัวแกะให้ก่อนได้ไหม <laughs> โอ้ยสีทองสวยนะสีทองสวยเนี่ย ไหน
สีทองปกติ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปล้างมือข้างในกัน ของพี่ไว้ก็ยังคุมโทนนะคุมโทนต่อเนื่องนะฮะ ขาวใส่มาสวยดีนะ โอเคครับตอนนี้เรามาอัปเดตกันดีกว่าเรามาดูของน้องเอวานก่อน 95% แล้วส่วนของพี่ไว้ก็ได้ประมาณสัก 60-70% แล้วตอนนี้ก็เริ่มกลับด้านมาทำข้างหน้าแล้วทุกคนเป็นยังไงบ้างมาวันนี้สนุกไหม
Okay.
สนุกสนุก
อันนี้ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เป็นคอนเซปต์อะไร
พาสเทลค่ะ
เป็นคอนเซปต์พาสเทลนะฮะ
โต
เนี่ยถ้าเกิดใครกดไลค์คลิปนี้แล้วมาคอมเมนต์ว่าอยากได้นะเราจะแจกเลยตัวเล็ก100ไลค์คลิปนี้คอมเมนต์ว่าอยากได้นะไม่คอมเมนต์ไม่ให้นะถ้าเราอยากมาทำเราต้องมาทำที่ไหนครับ
White and Space บางแสนค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะตอนเสร็จแล้วของทั้งสองคนหน้าตาเป็นยังไงโอเคเนาะไป
A few moments later.
เสร็จแล้วครับทุกคนนี่คือผลงานของน้องๆทั้งสองคนนะครับผม
อันนี้ของหนูอันนี้ของพี่ไว้
นี่คือสีทั้งหมดนะหมดทุกขวดครับผมแล้วก็มีกากเพชรนิดหน่อยตรงหูทุกคนนี่กากเพชร
นี่
แล้วก็มีอะไรนะไข่มุกเหรอ ใช่ไหมเนี่ยไข่มุกติดตรงเนี้ย
แก้ม
อ๋อโชว์มือหน่อยโชว์มือหน่อยเป็นไงบ้างโชว์มือหน่อยไว้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจของช่อง VoiceVaFamily ต่อๆไปด้วยนะคะ
VoiceVaFamily ดูทุกคนสวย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 
สวย
One week later.
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเอวาจะมารับ Bearbrick นะคะ
ไปรับกันเลยเนาะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมอยากจะเจอน้องหรือยัง
อยาก
ใส่แมสไปกันเลย ไปกันเลยค่ะ โอ้โหวันนี้ใส่ที่คาดผมมาด้วยนะคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
อ๋อตื่นเต้นมากมากเลยใช่ไหมคะ ถึงแล้วค่ะไป รับเลย เฮ้ยมาแล้ว สวัสดีนะ
สวัสดีแบรนด์ชินนะคะ
ว้าว เอาของเอวา ว้าว น่ารัก นี่ไงพวงกุญแจของเอวา
เอวากับพี่ไว้จ่ายเองนะ
น้องน่ารักจ้าออกมาแล้วน้องน่ารักนะ